สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผมปาล์มมีโกสนสวยๆมาฝากมานำเสนอนะครับผมเป็นโกสนกระถางไซส์หกนิ้วนะครับผมแต่ละต้นคือสวยมากนะครับผมราคากระถางละหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสั่งสิบต้นจัดแถมให้ฟรีสองต้นนะครับผมขอบอกเลยว่าคลิปนี้มีแต่ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ บางต้นบางชื่อนะครับผมปาล์มยังไม่เคยได้เอามาลงคลิปก็มีนะผม วันนี้แนะนำคุณลูกค้าว่าอย่ากอคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆนะครับ ต้นแรกครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบางกอกนะครับผมบางกอกเป็นโกสนใบกลมใหญ่นะครับจุดเด่นของเขาก็คือลวดลายและสีสันนะครับผมสวยมากนะผมลายเด่นชัดเจนสีสวยนะครับผมต้นนี้บางกอกนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีคลองใหม่นะครับผมเป็นโกสนใบกลมอีกหนึ่งต้นที่สวยมากนะครับผมชื่อไพเราะนะครับเศรษฐีคลองใหม่นะผมลักษณะโดดเด่นของต้นนี้ก็คือสีชมพูนะครับผมใบขึ้นเป็นระเบียบแบบนี้เลยนะครับ เศรษฐีคลองใหม่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่า โชคอุดมทรัพย์นะครับผมชื่อมงคลชื่อไพเราะนะครับผมสวยมากนะครับผมนานๆจะมีมาหนึ่งครั้งนะครับผมตอนนี้ก็พอมีจำนวนพร้อมส่งแล้วนะครับผม โชคอุดมทรัพย์นะครับผมคือสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าสมฤดีนะครับสวยมากนะครับผมใบขึ้นเป็นระเบียบเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลยนะครับผม สมฤดีนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับผมสมฤดีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าออมทองนะครับผมสวยมากนะครับใบขึ้นเป็นระเบียบเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลยนะครับผม ออมทองนะครับผมเป็นโกสนที่กัดสีเหลืองขาวเขียวนะครับผมสวยมากนะครับสีเหลืองทองนะครับผม นี่ครับมีชื่อว่าออมทองนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท จัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าหลักชัยนะผมเป็นโกสนที่มีสะโพกใหญ่นะครับ แล้วก็ปลายใบบิดเกลียวนะผมสวยมากนะครับผมแล้วก็เป็นโกสนที่โตเร็วนะครับผม ทนทุกสภาพอากาศนะครับ หลักชัยนะครับผมสวยมากนะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับ โกสนใบกลมใหญ่ที่ใบใหญ่มากนะครับผม ใบใหญ่สมชื่อเลยนะครับผม แล้วก็ชื่อไพเราะชื่อมงคลนะครับผม เศรษฐีหาดใหญ่นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท จัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าดวงฤทัยนะครับผมสวยมากนะครับ ความสูงนะผมไม่ต่ำกว่า สี่สิบ เซนนะครับผมสำหรับดวงฤทัยต้นนี้นะครับผมยอดเดินดีฟอร์มสวยนะครับ รีบ เอฟ รีบเก็บได้เลยนะครับผมดวงฤทัยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท จัดส่งฟรีครับ สั่งสิบแถมสองครับผม ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าพระจันทร์ฉายนะครับผมเป็นไม้สายพันธุ์ประกวดนะครับ ใบกลมใหญ่นะครับ ลวดลายโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับผมสวยและใหญ่มากนะครับ พระจันทร์ฉายนะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบ บาท จัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีตลิ่งชันนะครับ ใบกลมใหญ่นะครับผมลักษณะจุดเด่นของเขาก็คือใบแข็งนะครับผมสามารถอยู่แดดได้นะครับ ต้นนี้คือสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมเป็นไม้ที่โตเร็วนะครับผมเศรษฐีตลิ่งชันนะครับผมใบใหญ่มากนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่ามหาราณีนะครับผมเป็นโกสนสายพันธุ์ที่หายากนะครับผมลักษณะจะเป็นใบตรีนะครับผมกระดูกใบสีขาวนะครับผม มหาราณีนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าวิมานเทเวศนะครับผมต้นนี้คือสวยมากนะครับ ไม่ค่อยมีจำนวนเยอะนะครับผมเป็นไม้ที่ทำจำนวนได้ยากนะครับผมค่อนข้างมีจำนวนน้อยนะครับผมวิมานเทเวศนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผมวิมานเทเวศครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่านับอนันต์นะครับผมเป็นโกสนสีชมพูนะครับผมสวยมากนะครับ ชมพูหวานๆแบบนี้เลยนะครับผมนับอนันต์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผมต้นนี้คือสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าเพชรชมพูนะครับผมเป็นโกสนใบกลมใหญ่นะครับ สวยมากนะครับผมชมพูแบบนี้เลยนะครับ ชมพูสมชื่อเลยนะครับผม เพชรชมพูนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมต้นนี้คือสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าตรีเทวีนะครับผมเป็นโกสนใบตรีที่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือของปาล์มเลยนะครับผมแล้วลวดลายคือโดดเด่นมากนะครับผม ตรีเทวีนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมเป็นโกสนที่โตเร็วนะครับ ตรีเทวีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่านกโพระดกนะครับผมเป็นโกสนที่กัดสีแดงได้สวยมากนะครับ นกโพระดกนะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าร่มเกล้านะครับผมเป็นโกสนใบกลมเล็กนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือสีสวยนะครับผมสีแดงเข้มแบบนี้เลยนะครับผม ร่มเกล้าครับผมหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต่อไปครับผมเรามาดูแบบใบยาวบ้างนะผมใบยาวย้อยระยะนะครับผมนี่ครับสวยมากนะครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสร้อยระยะนะครับผมต้นนี้สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมใบย้อยระยะลงมาแบบนี้เลยนะครับสร้อยระยะนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดอยปุยนะครับผมสวยมากนะครับ ยอดเดินดีนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์สวยงามนะครับ ใบย้อยระยะลงมาแบบนี้เลยนะครับผม ดอยปุยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าหยาดมณีนะครับผมสวยมากนะครับ ใบย้อยระยะลงมาแบบนี้เลยนะครับผมสวยมากนะครับ ใบแบบนี้นะครับผมทิ้งช่วงนะครับผมแล้วก็มีย้อยระยะลงมาแบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับผมหยาดมณีนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าสายรุ้งสยามนะครับ ต้นนี้สวยมากยอดเดินดีนะครับ สีสวยนะครับผม สายรุ้งสยามนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสิบแถมสองนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่ารวยทันใจนะครับผมเป็นโกสนสีชมพูเข้มนะครับผมชื่อไพเราะชื่อมงคลนะครับผมรวยทันใจนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าอารีนะครับ โกสนใบกลมนะครับผมที่มีลักษณะสีชมพูนะครับผมลายโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับผม อารีนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าบ่อทองนะครับผมสวยมากนะครับ ยอดเดินดีนะครับผมใบกลมสีเหลืองทองนะครับผมมองแล้วสบายตานะครับ บ่อทองนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบบาท จัดส่งฟรีนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าแก้วไพลินนะครับ โกสนใบสีแดงนะครับ สีแดงสวยๆสดๆแบบนี้เลยนะครับผม แก้วไพลินนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท จัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผม มีชื่อว่าสีสง่านะครับผมปามีสองแบบมาฝากนะครับผมมานำเสนอมาให้คุณลูกค้าเลือกนะครับผมสวยแตกต่างกันนะครับ แบบที่หนึ่งครับผมต้นนี้สีสง่าแบบที่หนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะ ต้นจะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะผมแต่ว่ามีจุดเด่นก็คือสีชมพูนะครับผมสีสวยแบบนี้เลยนะครับผมที่ว่าต้นเล็กนะครับผมความสูงก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าเซนนะครับผม นี่ครับสีสง่าแบบที่หนึ่งนะครับ ส่วนต้นนี้ครับผมสีสง่าแบบที่สองนะครับผมต้นจะใหญ่ต้นจะสูงนะครับ แต่ว่าสีจะกัดน้อยกว่าแบบที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับสวยๆสูงๆแบบนี้เลยนะครับผมสีสง่าแบบที่สองนะครับ ต้นนี้สีสง่าแบบที่หนึ่งนะครับ ต้นจะเล็กกว่านะครับ แต่สีจะสดกว่าสวยกว่านะครับผม สีสง่านะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลูกอำนาจเจริญนะครับผมสวยมากนะครับ สีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ลูกอำนาจเจริญนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท จัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า ท่าวาสุกรีนะครับ ท่าวาสุกรีนะครับผมต้นนี้ใบขึ้นเป็นระเบียบเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลยนะครับ สวยไม่มีที่ติเลยนะครับผม ท่าวาสุกรีนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท จัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลุ่งอรุณนะครับผมโกสนใบใหญ่นะครับใบกลมใหญ่ที่มีลักษณะสีแดงสีส้มนะครับผม สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมลุ่งอรุณนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสั่งสิบต้นจัดแถมให้สองต้นนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมสามารถทักแชทปามาได้เลยหรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับเบอร์นี้แอดไลน์ได้นะครับ ลุ่งอรุณครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีเมืองทองนะครับผมสวยมากนะครับเป็นโกสนใบกลมใหญ่กัดสีเหลืองทองนะครับ เศรษฐีเมืองทองนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าลำนารายนะครับผมสวยมากนะครับลำนารายนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากนะครับผมลำนารายครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าคงกระพันนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับลายโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผม คงกระพันนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า อำนาจวาสนานะครับชื่อไพเราะนะครับผมโกศลใบกลมนะครับผมสวยมากนะครับ อำนาจวาสนานะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่า นกกระจิบ นะครับผมสวยมากนะครับ ไม้มีสะโพกนะครับผมปลายใบบิดเกลียวนะครับผมเป็นไม้ไม่มีจำนวนเยอะนะครับผมชื่อว่า นกกระจิบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าราศีเมษนะครับผมเป็นโกศลตับราศีที่สวยมากนะครับผม ราศีเมษนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมต้นนี้คือสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ราศีเมษนะครับผม ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าต่างหูชาววังนะครับผมตอนนี้ก็มีจำนวนพร้อมส่งแล้วนะครับผมกำลังสวยเลยนะครับผม ต่างหูชาววังนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีจำนวนจำกัดนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าขุนเหล็กนะครับผมโกศลที่มีลักษณะสีชมพูนะครับผมใบใหญ่ปลายใบบิดนะครับผม ขุนเหล็กนะครับสีชมพูใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ขุนเหล็กนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเทพรักษานะครับผมชื่อไพเราะชื่อเป็นมงคลนะครับผม เทพรักษานะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท จัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากใบขึ้นเป็นระเบียบเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลยนะครับ เทพรักษานะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเสนานะครับผมเป็นโกศลสายพันธุ์โบราณนะครับผมหายากนะครับ เสนานะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบบาท จัดส่งฟรีนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับเสนาครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตวงเงินนะครับสวยมากนะครับผม ต้นใหญ่ต้นแข็งแรงนะครับผม ชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผม ตวงเงินนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่า ชมพูทวีปนะครับผมสวยมากนะครับใบกลมสีชมพูนะครับผม ชมพูทวีปนะครับผมตอนนี้เหลือไม่กี่ต้นแล้วนะครับผมรีบเอฟรีบเก็บได้เลยนะครับผม ชมพูทวีปครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรพังงานะครับ ต้นนี้สวยสูงนะครับผม เพชรพังงานะครับ หนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม เพชรพังงาครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าเพชรมงคลนะครับผมเป็นโกศลสีแดงสวยนะครับผม เพชรมงคลนะครับสวยสูงนะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมชื่อไพเราะมากนะครับเพชรมงคลนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่ามัทนานะครับ สวยมากนะครับผมใบกลมสีชมพูนะครับผม มัทนานะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม มัทนานะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าทานตะวันนะครับผมเป็นโกศลที่ไม่มีจำนวนเยอะเป็นโกศลจำเพาะสวนนะครับ ไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผม ทานตะวันนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่ามั่งมีทรัพย์นะครับผมเป็นโกศลใบกลมนะครับกัดสีออกไปทางสีส้มแดงนะครับผม มั่งมีทรัพย์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม มั่งมีทรัพย์นะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าดาราจันทร์นะครับผมโกศลใบกลมที่มีสีชมพูนะครับผมสวยหวานแบบนี้เลยนะครับ ดาราจันทร์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม ดาราจันทร์ครับ ครับผม ต้นนี้มีชื่อว่ากุหลาบแดงนะครับผมกุหลาบแดงมีความพิเศษนะครับสามารถอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นโกศลที่ค่อนข้างทนแดดนะครับผม กุหลาบแดงนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่า ดำดงนะครับไม้ที่คุณลูกค้าหลายท่านตามหาอยู่นะครับผมวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะครับขอบอกเลยนะครับว่ามีเพียงต้นนี้ต้นเดียวและต้นสุดท้ายนะครับผม ดำดงนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าแหลมทองนะครับผมเป็นโกศลสายพันธุ์เก่าแก่สายพันธุ์โบราณที่มีมานมนานแล้วนะครับผม ต้นนี้สวยมากนะครับผมน่าสะสมนะครับ แหลมทองนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท จัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ชื่อว่าเขาแกะทองคำโบราณนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมโง้งลงมาแบบนี้เลยเหมือนกับเขาแกะเลยนะครับผมหายากนะครับผมสำหรับเขาแกะทองคำโบราณนะครับมีเพียงหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับผม สวยมากนะครับเขาแกะทองคำโบราณนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าทองระยะนะครับผมสวยมากใบย้อยระยะลงมาแบบนี้เลยนะครับ ต้นนี้ทรงพุ่มนะครับผม ทองระยะนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท จัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าจังหวัดมุกดาหารนะครับผมสวยมากนะครับ ใบกลมสีแดงเข้มนะครับผม จังหวัดมุกดาหารนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีครับ มีเพียงหนึ่งต้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามหาชนะชัยนะครับผมโกศลหายากนะครับ มหาชนะชัยนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบบาท จัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่านาคนิวาสนะครับผมสวยมากตอนนี้มีจำนวนน้อยนะครับผม นาคนิวาสนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท จัดส่งฟรีครับผม นาคนิวาสครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าจันทิรานะครับผมเป็นโกศลใบกลมสีเหลืองทองนะครับผมสวยมากเหลืองละมุนเลยนะครับผม จันทิรานะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท จัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าพิมานมาศนะครับผมสวยมากเป็นโกศลจำเพาะสวนอีกหนึ่งต้นนะครับผมไม่มีตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผม พิมานมาศนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท จัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่า Pink Lady นะครับผมสวยมากนะครับ Pink Lady ต้นนี้จะเป็นลักษณะใบใหญ่นะครับผมสีชมพูสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม Pink Lady นะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท จัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าจังหวัดอ่างทองนะครับผมเป็นโกศลสายพันธุ์โบราณตับจังหวัดนะครับผมหายากนะครับ ใบกลมสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับผม จังหวัดอ่างทองนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าพระนะครับผมสวยมากนะครับ สีเหลืองทองแบบนี้เลยนะครับผมต้นใหญ่สีสวยนะครับผมท่าพระนะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทปามาได้เลยนะครับผมหรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมเบอร์นี้แอดไลน์ได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเวลาปาล์มลงคลิป ไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดจะได้เข้ามารับชมก่อนใครนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ